สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ช่างโลดจะพามาดูมาซ่อม นี่ครับ เครื่องรับกล่อง กล่องรับจานดาวเทียมนะครับเนาะ ปัญหาอันนี้ก็คือของลูกค้า ที่ให้ช่างโลดมาซ่อม <coughs> ปัญหาก็คือ เปิดแล้ว ไฟติด แล้วก็สักพักหนึ่งก็หายนะครับเนาะ มื่อนี้ช่างโลดสิพามาแกะมาลื้อดูก่อน ว่า ซ่อมได้ไหมซ่อมได้แล้วก็ซ่อม ถ้าซ่อมไม่ได้ยังไงแล้วก็ค่อยซื้อใหม่เนาะ <laughs> เอาช่างโลดจะพามาซ่อมเบิ่งครับ <laughs> นี่ครับเสียบเลย อ้าวไฟติดครับ ไฟติด นี่ครับเห็นไหมครับไฟติด ไฟติดแล้วสักพักหนึ่งเขาจะหาย นี่ครับ อืม เสียบไปสักพักแล้วนึงคล้ายๆกับว่า นี่ครับอ่าหายแล้ว หายแล้ว ไม่รู้เพราะอะไร แบบนี้ดูไม่ได้ครับผม อ่าเราถอดเสียบใหม่ ถอดแล้วเสียบใหม่มันก็เหมือนเดิมครับอ่าช่างโลดจะถอดอ่าช่างโลดถอดแล้วนะเดี๋ยวช่างโลดจะเสียบใหม่ มันก็มาอีกครับนี่ครับมาอีกมาเหมือนเดิม อืม ดูอีกสักพักครับ อ่า ดูอีกสักพัก อ่าว่าเขาจะตัดไหม อ่า หายไปแล้วครับเนี่ยฮะนี่คือปัญหาอาการของ อ่า receiver หรือว่าเครื่องรับตัวนี้นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวช่างโดดจะพามาดูนะครับเด้อ อ่า เอฟ ซี ท่านใด อ่าที่เจอปัญหานี้ ลองทำไปกับพร้อมๆกับช่างโลดด้วยครับเด้อ อันดับอันดับแรกกะ นี่ครับข้างล่างจะมีรูสองรู แล้วก็ ไขน็อตออกมาเลยครับ นี่ครับ ไขออกมาเลย ไขออกมาดูว่า มันมีอีหยังบอ มันมีอะไรเสียหาย หรือว่ามันมีอะไรระเบิดตรงนี้พอขันน็อตออกแล้วนะครับเนาะ แกะนี่เลยครับ นี่ครับเขาจะออกมาในลักษณะนี้ครับผม อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ <coughs> โอ้ฝุ่นเยอะเลย ต้องทำความสะอาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันดับแรกครับ ใช้แปรง เก่าๆที่ไม่ใช้แล้วนี่แหละครับทำความสะอาด ทำความสะอาดดู อืม จากการดูเบื้องต้นแล้ว ยังไม่เห็นตัวไหนที่ ปูมหรือว่าระเบิดหรือว่า เสียหายตรงไหนนะครับ <coughs> อันนี้มองด้วยตาเปล่า มองด้วยตาเปล่าแล้วไม่มี บ่มีหยังเสียหายเลย อุปกรณ์ทุกชิ้นก็ยังอยู่ปกติ บัดนี้ <coughs> ช่างโลดจะพามาดูครับ อันดับแรกเนาะ เราถอดตัวนี้ออกก่อนครับ นี่ครับ ถอดสายออกก่อนเนาะ นี่ถอดออกมาอย่างนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ถอดออกมาอย่างนี้เนาะ นี่เนาะ อ่า ตอนนี้เราก็จะสวมเข้าไปใหม่ครับ สวมเข้าไปใหม่ อ่า มีไฟครับ อ่า ลองดูว่าเขาจะตัดอีกไหม ลองดู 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 ถ้าอยากรู้ดีก็ต้องลองดู อ้าว ตัดเหมือนเดิมครับผม อ่า ก็ ถอดปลั๊กออกก่อนครับ ชึบ ยังตัดเนาะ นี้เราก็ แกะชุดสายนี่ออกเลยครับ แกะชุดสายนี่ออกเลย อ่า อันนี้จะเป็นสายปลั๊กนะครับเนาะ เขาจะสวมอยู่อย่างนี้ อ่า อ่า เราถอดตรงนี้ออกมา นี่ครับ ถอดตรงนี้ออกมา เอ่อ ลองดูว่า เราก็ตรวจ ชุดคิดหรือว่าชุดปริ้นด้านล่างนี่เลยครับ อ่า อ่า ลองดู โอ้ มันเล็กมากเลย ตัวเล็กมาก เดี๋ยว ช่างโลดขอตัวช่วยครับ อ่า ตัวช่วยครับ <laughs> โอ้โห โอ้ มันแปลกตาจริงๆเลย ใส่เข้าไปเนี่ยจะใส่เข้าสวนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เข้าสวนแล้วโอ้ยมักพริกมักเขือหน่วยน้อยๆนี่เก็บมาเต็มกระตาเลยแหละ <laughs> เพราะว่ามันใหญ่ <laughs> โอ้ ใส่นานมากไม่ได้ครับเวียนหัว ช่างโลดก็จะใส่เฉพาะอันที่มองไม่เห็น ด้วยตาครับ จึงมันเล็กมาก <coughs> อ๋อ อันนี้ดูแล้ว เออน่าจะเป็นตะกั่วหลวมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเสียบ เราเสียบไฟไฟมันเดินอยู่ในนี้ น่าจะ มันสีห้อนเนาะครับเนาะมันสีห้อนเฮ็ดให้ตะกั่วละลาย เขาก็ ย้ำเข้าไปใหม่ครับโอ้ยใส่ดนบ่ได้เวียนหัว เขาก็ย้ำเข้าไปครับ <coughs> ย้ำตะกั่วเข้าไปใหม่อ่า ย้ำตะกั่วก็ง่ายๆครับ เรา อ่าพี่น้องเห็นบ่ อ่า ตะกั่วก็หัวแรงเหมือนเดิมครับ <coughs> อ่าท่านใดที่ยังไม่มีครับ สั่งซื้อใน Lazada นะครับได้ชุดหัวแรงและก็ตะกั่ว ราคาหลักร้อยครับเนี่ยหัวแรงตัวนี้ ไม่แพงซื้อไว้ติดไว้ประจำบ้านครับผมมีปัญหาท่านต้องได้ใช้แน่นอนนี่ครับไอตัวเนี้ย อ่าชุดนี้เราก็เชื่อมเข้าไปครับ อ่า เชื่อมเข้าไปเลย อ่าเชื่อมเข้าไปครับ ใส่ตะกั่วเข้าไป จิ้มจิ้มมันเข้าไปครับ ตรงไหนที่เราเห็นรอยแตกๆเนาะ รอยแตกๆเราก็จิ้มเข้าไปเลย ตรงขาไหนที่มันมีรอยแตกรอยร้าว เนื่องด้วยว่าไฟวิ่งเข้ามา อ่ามันจะร้อนอยู่ตรงนี้นะครับไฟวิ่งมันทำงานของมัน การทำงานของไฟมันก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้มันทำให้ร้อน แล้วก็ทำให้ ตะกั่วติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะ อ่า ลองดูครับอ่า อ่าฝั่งนี้ ใส่เข้าไปเลยครับ ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยว มาดูกันอีกที ถ้ามันไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ราคามันถูกเนาะ ราคาหลักร้อยครับถ้าเราซื้อกล่องใหม่ แต่ถ้าถ้ามันได้ล่ะ ถ้ามันได้เราก็ ประหยัด ไม่ต้องซื้ออันใหม่เนาะ ตรงไหนมัน นี่เราก็เชื่อมเข้าไปทุกจุดนะครับ เออมันก็มีไม่กี่จุดนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นแผ่น ขนาดเล็กนิดเดียว มีอุปกรณ์ไม่เยอะ แล้วก็ ไม่ ไม่สลับซับซ้อนครับผม วงจรไม่สลับซับซ้อน เพราะว่ามันมีแค่นี้ เขาทำสำเร็จมา ทุกวันนี้มันขนาดลดขนาด ลดขนาดลง แต่คุณภาพก็ ดีกว่าเดิม รุ่นเก่าจะเป็นเครื่องรับที่กล่องใหญ่ๆนะครับแฟนๆ เอฟ ซี แฟนๆช่างโลดก็ น่าจะรู้จักกันดี สมัยก่อนกล่อง receiver หรือว่ากล่องรับจานดาวเทียมนี่จะมีแต่กล่องใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น พี เอส ไอ ของ กล่องส้มกล่องแดงกล่องอะไรนะครับกล่อง จี เอ็ม เอ็ม Grammy อะไรก็ โอ้หลากหลายมากมายยี่ห้อ กล่อง InfoSat หรือว่ากล่องอะไรมากมายเลย ทุกวันนี้ พี เอส ไอ เขาพัฒนา ให้มามีขนาดเล็ก กระจิ๋วแค่นี้ครับผมนี่ครับ อ่า ขนาดนี้ ครับสำหรับช่างโลดก็ บัดกรีเสร็จเรียบร้อยทุกๆจุดแล้ว ทุกๆจุดแล้วนะครับนี่ครับมันก็มีไม่กี่จุดครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เช็คดู เช็คดูยังไงช่างโลดเอาตัวช่วยอีกก่อนเนาะ เพราะว่า มันเล็กนิดเดียว อ๋อโอเค ทุกๆจุด ก็เป็นเชื่อมใหม่หมดแล้ว อ่า ใส่นานไม่ได้ไม่ได้ครับปวดตา เพราะว่าช่างโลดก็ น่าจะเกี่ยวกับช่างโลดทำงานเชื่อมมานานหลายปีติดต่อกัน สายตาก็เลย จะเป็นผ้ามัว <coughs> หรือว่า ช่างโลดแก่ไม่รู้นะ <laughs> เออ ก็มีแต่สายตานะครับว่าบางทีมันเล็กๆเราต้องเพ่งเพ่งเล็ง <laughs> ตามการตามอายุเนาะพี่น้องเนาะ อืมอ้าวเสร็จแล้วเราก็จะช่างโลดจะประกอบให้ดูนะครับเนาะ ว่าจะได้ไหม ถ้าได้ก็โอเค ก็ประหยัด ประหยัดที่จะไม่ต้องซื้อใหม่ แต่ถ้าไม่ได้ ก็ ง่ายๆครับก็ซื้อใหม่เพราะว่าราคาก็ มันไม่แพงครับกล่องทุกวันนี้ อ่าสวมเข้าไปแล้วก็ เสียบ ช็อกเก็ตหรือว่าเสียบแจ็คสายเข้าไป อ่าสายปลั๊ก สายปลั๊กก็ ใส่เข้าไปตาม ร่องเดิมหรือช่องเดิมนะครับ อ๋อเขาหันมาทางนี้โอเค อ่า มานี่ก็จะเสียบ ทีนี้ช่างโลดก็จะเสียบ ทำการเสียบลอง ให้ ทุกๆท่านได้ดูเนาะ อ่าลองดูครับ อ่าจะเสียบแล้วนะ เออมันจะระเบิดไหมเนี่ย <laughs> เอาหนึ่งสองสาม ชึบเอ้ยไม่ระเบิดอ้าวรอดตัวไป อ้าวไฟติดครับตอนนี้ไฟติดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไฟติดนะ ไฟติดเนาะ ไฟติดปกติครับ อ่า ลองดูสักพักว่าเขาจะหายไหมเขาจะตัดไหม ว่า ถ้าหายก็คือโอเคช่างโลดมาถูกทาง ถ้าไม่หายก็ ซื้อใหม่ครับ <laughs> อ่านี่ไม่ตัดเนาะไม่ตัดเลยอ่าที่ที่ ที่ลองครั้งแรกเนาะตอนตอนยังไม่บัดกีไอ้นั่นใหม่ เขาติดอยู่สักพักหนึ่งไม่ถึงนาทีเขาก็ตัดไปอันนี้ไม่ติดไม่ไม่ตัดแล้วไม่ใช่ไม่ติด ขออภัย นี่ครับ ไม่ตัดเนาะ อ่าทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการต่อไป คิดว่าไม่ตัดแล้วครับเนี่ย ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้ว อ่าเดี๋ยวช่างโลดจะลอง เทสสัญญาณให้ดู <coughs> เทสสัญญาณก็จะเอา สายกาดสวมอ้าวไม่ตัดแล้วก็ถอดปลั๊กเลยครับ ชึบทีนี้เราก็ จะถอดปลั๊กสัญญาณ <coughs> ถอดปลั๊กสัญญาณจากเครื่องข้างบนมาใส่ อ่านี่ครับ อ๋อกล้องมุมกล้องมุมกล้อง โอเค เห็นไหมครับ เห็นเนาะ อ่า ช่างโลดก็จะ ถอด สายสัญญาณ <coughs> จากเครื่องด้านบนมาใส่เนาะ อ่า อันนี้เป็น อาณาจักรโต๊ะทำงานช่างโลดครับผม เอ่อซึ่ง เป็นโต๊ะคิดค้นโต๊ะ อ่า พูดง่ายๆโต๊ะรื้อ <laughs> โต๊ะรื้อ ชิ้นงานอันไหนที่ เขาส่งมาให้ ซ่อมหรือว่าแก้ไขช่างโลดก็ จะมารื้อตรงที่โต๊ะนี้ นานๆทีครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วช่างโลดจะ ซ่อมให้เฉพาะ เอฟ ซี ที่เขาไว้วางใจ ก็จะจะไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดรับทั่วไปครับ ที่ไม่เปิดรับทั่วไปก็คือไม่มีเวลาทำให้เขานะ ก็คือมีแต่ไปทำงานข้างนอกบ้าง ก็มีช่วงว่างงาน ที่ช่างโรจน์มา ซ่อมแซมอะไรให้ เอฟ ซี จะซ่อมพัดลมบ้างซ่อมโน่นนี่นั่น ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ อ่า อาช่างโรจน์จะเสียบแล้วนะครับเนาะ ช่างโรจน์จะเสียบให้ดูว่า เขาปกติอะไรไหมถ้าปกติก็คือไม่ตัดไม่อะไรก็ ประกอบส่งคืนลูกค้าเลย อ้าวเสียบแล้วนะครับ อ่าเสียบแล้วกดปึ๊บ อ่าไฟมา นี่ครับเห็นไหมครับ อ่าไฟแสงสว่างมา อ่าทีนี้ก็ อ่าจอติดครับ เห็นไหมครับเห็นจอไหมครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู ให้ดูมุมกว้างๆเนาะ อ่า อ่าตอนนี้กำลัง รันสัญญาณอยู่ อ้าวแต่ชินไปไหนมา
มาล้างจาน
มาล้างจานอุ้ยขยันจังเลย อ่าติดครับไม่ตัดแล้วนะครับ ไม่ตัด อ่ารอเครื่องรัน อีกนิดหนึ่งเพื่อสัญญาณภาพ อ้าว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เราก็ดู ช่องใหม่ อ่า ทำไมภาพยึกยักยึกยักอ๋อสายเขาหลวม สายเขาหลวมครับ อ่า สายเขาหลวมเราก็ดูช่องใหม่ดู ช่องเจ็ดดูซิสามสิบห้า อ่าภาพมาแล้วครับคมชัดไหมครับ อ่า แสดงว่า เอ่อช่างโลดทำถูกทางแล้วเนาะ อ่าก็เป็นนั้นว่า เอฟ ซี เอฟ ซี อ่าที่ส่งเครื่องมาให้ช่างโลดซ่อมเนี่ยเขาเป็นผู้โชคดี <laughs> โชคดีที่ซ่อมได้ <laughs> ที่โชคดีแล้วก็ไม่ได้ซื้อใหม่ <laughs> ไม่ได้เสียตังค์เยอะ <laughs> อ่าภาพมานะฮะ ภาพมา ดู ดูสักหลายๆช่องดู สามสิบสี่อมรินทร์ สามสิบสามช่องสาม สามสิบสองไทยรัฐทีวี สามสิบเอ็ดช่องวันโอ้คมชัดทุกช่องแล้วครับ อ่าสามสิบช่องเก้า เออยี่สิบเก้าช่องโมโนหนัง อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบหก ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นช่องทู ยี่สิบสามเวิร์กพอยต์ โอเคครับผมคลิปนี้หวังว่า ผ่อนเสียงครับ หวังว่าหวังว่า ท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านคงได้ประโยชน์จากช่างโลดในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยเนาะ อ่า อ่าสำหรับช่างโลดทำการปิด <coughs> หวังว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เจอปัญหา อ่าแบบนี้นะครับเนาะ อ่าทีนี้ช่างโลดก็จะประกอบ ประกอบ ยึดกล่องเข้าไปขันน็อตเข้าไปนะครับเนาะ อ่า นี่ครับ อ่านี่ก็ทำความสะอาดนิดนึง ก็สรุปก็คือว่า กล่องนี้ ใช้งานมาเป็นเวลานาน มันก็ปกติเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะ เครื่องขนาดเครื่องยนต์มันยังมีสึกหรอเนาะ เครื่องเขาก็จะร้อนตะกั่วเขาก็จะ หลอมละลาย ทำให้ เครื่องมันตัด สวมเข้าไปเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ขันน็อตสกรูเข้าไป สองตัว สำหรับท่านที่ผมเห็นผมเห็นหลายท่านนะ เห็นหลายท่านที่ คือแบบว่าเสียบทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเลย ผมถามเขาเอ๊ะทำไมต้องเสียบทิ้งไว้ทำไมไม่ไม่ถอดปลั๊กเขาบอกว่าเอ้ย มันกินไฟนิดเดียวมันกินไฟไม่เยอะเขาบอกว่า เขาบอกผมนะ มันกินไฟไม่เยอะบอก มันกินไฟไม่เยอะก็จริงครับแต่ <laughs> อายุการใช้งานข้างในของมันมันก็จะมีน้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเลิกใช้แล้วก็ถอดปลั๊กออก ครับ แค่เราจะใช้ใหม่แล้วก็ค่อยเสียบเข้าไปนะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าช่างโลดมีคลิปดีๆหรือว่า เทคนิคดีๆการซ่อมแซมอะไรดีๆเดี๋ยวช่างโลดจะมาแนะนำใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับผม